ค่ะนี่เป็นสินค้าคลิป test สินค้านะคะ ตัวใหม่ส่งให้คุณ เฉลิมชัย คุณฉลองชัยนะคะ ตัวนี้ นะคะ
โดนชนะโดน
เรื่องเสียงเป็นปกติของสินค้ามือสองนะคะ ตัวที่ลูกค้ากดปุ่มกันบ่อยก็จะเสียงแบบนี้นะคะ
โดน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะเบิ้ลหรือเปล่านะคะ อันนี้คือที่ test ไว้นะคะ นี่นะคะ ตัว R นะคะ
ไม่โดนคนเดียว
ตัว R นะคะ ยังไม่พบเบิ้ลนะคะ ตัว E นะคะ E มันต้อง test แบบนี้นะคะ ตัว E ตัว E ก็ไม่เบิ้ลนะคะ ต่อไป ตัว A นะคะ S นะคะ D ค่ะ F ค่ะ G ค่ะ W ค่ะ เอาละ เปลี่ยนภาษานะคะ ตัว R ค่ะ ตัว E ค่ะ ตัว W ค่ะ ตัว Q ค่ะ A ค่ะ
ใส่ใส่แก้ว
S ค่ะ
โอนมัน
D ค่ะ F ค่ะ
ก้านจะพูดคำไหน
G ค่ะ H ค่ะ J ค่ะ ตัวเลขนะคะ 1 2 3 4 5 6 9 ตัวเลขปกตินะคะ 1 1 1 1 1 1 นะคะ
ใช่ไอ้ซอสที่บ้านได้อะ
ลองมาดูอีกบรรทัดหนึ่ง R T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  นะคะ
โอ้ดีเฟซด้วย